แล้วถ้าครั้งนี้ ซีจริงจังล่ะคะ
เกรงว่าควีนจะไม่ใช่เหยื่อ
And action.
ที่นี่เราเป็นหัวหน้ากับลูกน้อง ไม่ใช่เพื่อนเที่ยว ควีนไม่ใจดี ให้ใครมาเล่นกับใจหรอกนะคะ
แล้วถ้าครั้งนี้ซีจริงจังล่ะคะ
เกรงว่าครั้งนี้ควีนจะไม่ใช่เหยื่อ แต่ถ้าอ่อยและอร่อย ควีนก็กิน แต่ถ้าอ่อยแล้วไม่อร่อย ควีนก็คายค่ะ
คือตอนเนี้ย ผมคุณมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ใช่
ทำไงดีอ่ะ
เซตแบบ
หรือว่า
มาไปคัดแคบ
เซตหนักว่ะเซตหนักว่ะ
ไม่ได้ต้องกว้างกว้างไม่ได้แค่
พักก่อนครับ
วางได้แค่นี้แหละเอาแค่ท่าพอ
พักครับ คัดที
ควีนไม่ใจดี ให้ใครมาเล่นกับใจหรอกนะคะ
แล้วถ้าครั้งนี้ ซีจริงจังล่ะคะ
เกรงว่าควีนจะไม่ใช่เหยื่อ แต่ถ้าอ่อยแล้วอร่อย ควีนก็กิน แต่ถ้าอ่อยแล้วไม่อร่อย ควีนก็คายค่ะ
อะ
บางไหม บาง
นิดหนึ่ง
เฮ้ย
พักครับ
ลืมอ่ะ
พี่อย่าลืมพักหู
นั่งลืม
ได้
ไป
ที่นี่เราเป็นหัวหน้ากับลูกน้อง ไม่ใช่เพื่อนเที่ยว ควีนไม่ใจดี ให้ใครหรอกนะ ควีนไม่ใจดี ให้ใครมาเล่นกับใจหรอกนะคะ
แล้วถ้าครั้งนี้ ซีจริงจังอะคะ
เกรงว่าควีนจะไม่ใช่เหยื่อ ถ้าอ่อยแล้วอร่อยเนี่ย ควีนก็กิน แต่ถ้าอ่อยแล้วไม่อร่อยเนี่ย ควีนก็ขายค่ะ
คัดครับ
เย้
เอาสี
แต่ถ้าอ่อยแล้วอร่อย ถ้าอ่อยแล้วอร่อยอ่ะ ควีนก็กิน แต่ถ้าอ่อยแล้วไม่อร่อยอ่ะ ควีนก็ขายค่ะ
คัดครับ
เหมือนเดิม
ผมมัน
4 3 2
แล้วถ้าครั้งนี้ซีจริงจังอะคะ
เกรงว่าควีนจะไม่ใช่เหยื่อ ถ้าอ่อยแล้วอร่อยอ่ะ ควีนก็กิน แต่ถ้าอ่อยแล้วไม่อร่อย ควีนก็ขายค่ะ
เลขครับ ไม่สวย
เก่งมาก
ย้ายขึ้นชั้นห้าไม่มี
กี้ พูดผิดอันนึงนะ
ครับ ปิด Set and action.
แล้วถ้าซีจริงจังล่ะคะ
เกรงว่าควีนจะไม่ใช่เหยื่อ แต่ถ้าอ่อยแล้ว ถ้าอ่อยแล้วเอ้ย ไหนขออีกรอบ
ได้ได้ เดี๋ยวหนูแบบสตันตัวเองลงไปให้
ถ้า
คลิปโล 4 3 2
แล้วถ้าครั้งนี้ซีจริงจังล่ะคะ
เกรงว่าควีนจะไม่ใช่เหยื่อ ถ้าอ่อยแล้วอร่อยอ่ะ ควีนก็กิน แต่ถ้าอ่อยแล้วไม่อร่อยอ่ะ ควีนก็ขายค่ะ
เลขครับ
เก่งมาก
ย้ายขึ้นชั้นห้าไม่มี
กี้ พูดผิดไปอันหนึ่งนะ
ครับ
แต่ไม่